มทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่นโปรให้ดูนะครับ นี่ โอเค เราไปเริ่มกันเลย เราจะมาเป็นโปรวันนี้ ถ้าคนเข้าช้าก็ขออภัยนะครับ มาเร็วๆคนมาเร็วๆมาเร็วๆเดี๋ยวตอนที่ไม่มีคนผมจะปรับ speed ได้ดูเอาจะไม่ทันแล้ว มาเร็วมาเร็วเกินเดี๋ยวคนรู้ คนมารัวเลย มาอีกมาอีก นายคิดว่านายจะได้เป็น impostor นั่นเหรอไม่มีทางอ่ะ เข้ามารัวๆเลยเฮ้ยอันนี้อาจเป็นโปรด้วยก็ได้ มันรู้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  สงสัยมันรู้อันนี้ก็อาจเป็นโปรด้วยก็ได้หรือเติมเงินก็ไม่รู้นะครับ อะไรเหรอ โอเค กิ๊กเลย ชื่ออะไร เปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> No name no name no name ใครเนาะ imposter ใครเนาะไปเลยถ้าเก้า อ้าว เมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีมีคนโทรมา เดี๋ยว เราตัดไปตอนเริ่มเกมกันเลย เอาล่ะมาต่อกัน เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดไปอีกเกมก่อน เฮ้ยต่อกันนี่ผมเป็นโปรเลยนะ สั่งสั่งปิดสั่งปิด มาถึงปิดไฟเลย เอาปิดสิเอาปิด ปิดแล้วปิดแล้ว เฮ้ยเอ้ยทำไมมันแหลกยัง ไม่มีคนไปเปิดไฟเลย โอ้ยฆ่าทิ้งให้หมดเลย เฮ้ยเจอคน คิว ขอบใจ เดดบอดี้เดดบอดี้ เอิร์ธโหวต เทปเกินเป็นโปร เทปเกิน เดี๋ยวฆ่าให้หมดเลย เดี๋ยวฆ่าให้หมดเลย ฆ่าให้หมดเลย เทพเกิน ออก อื้อหือ เป็นไง ผมเป็นโปร เดี๋ยวไปดูรอบถัดไปเลย ทุกคน การรอคนเข้ามานี่มัน ช่างนานเหลือเกิน ผมรอไปสิบนาทีเพิ่งมีคนเข้ามาแค่นี้ โอ้เดี๋ยวผมตัดเลยนะ ทุกคน เราไปกันเลยไหม ไปเลยดีกว่า ไม่รอ ไม่รอแล้ว ใครจะออกก็ออก นี่ วันนี้เราจะมาฆ่าคนแบบไม่รัวนะ เดี๋ยวรวมๆวันนี้ไม่พอ เอ้า โปรหายครับทุกคน แต่ไม่เป็นไร โปรยังติดอยู่กับตัวอยู่ คนออกเกมเร็วๆเลยอ้อย โดนโหวตแน่เลยเรา เดี๋ยวผมตัดตอน อู้มันไม่โหวตผมมันนึกว่าสีน้ำตาล โชคดีไป ลาก่อนสีน้ำตาล ไปหลอกคนไปฆ่าดีกว่า เราจะไปที่กล้อง ซี ซี ที วี นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งปิดไฟ ฮ่า ไม่มีใครรู้ว่าเป็นโปรคราวนี้ เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวผมจะตัดไป เราจะมาเล่น กับห้องคนอื่นนะครับวันนี้ เดี๋ยวไม่ใช่สิ คลิปนี้สิ เออไม่ใช่ ไม่ได้เป็นฆาตกร เดี๋ยวผมจะตัดไปก่อน เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเห็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลนะครับ ลงรูต่อหน้าผม เดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ สีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเรียก สีน้ำตาลเป็นนะ เฮ้ย เฮ้ย มันมา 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 โอ้โหวตไม่ได้แล้ว หาศพอย่างเดียว ไม่นะ ศพอยู่ไหน มีภารกิจ ภารกิจ ภาร ภารกิจไม่ต้องทำแล้ว หาศพอย่างเดียว ฉันรู้นาย พวกนายไม่ได้เป็นเพื่อน ทำภารกิจก่อน ฉันรู้ว่านายไม่ได้ทำ ไม่ได้เป็นเพื่อน ฉันรู้ว่าสีน้ำตาลเป็น สีเหลืองมาไม่เป็นไร ดูกล้องวงจรปิดดีกว่า สีน้ำตาลอยู่ตรงนั้น น้ำตาลอยู่ตรงนั้น ดูกล้อง ซี ซี ที วี สีน้ำตาลมาทางนี้ ทุกคน น้ำตาลมาฆ่าผม ผมเพราะผมกดโหวตไม่ได้ สีน้ำตาล สีน้ำตาลเป็นเพื่อน ผมจะทำภารกิจต่อไป ภารกิจเก็บใบไม้ แต่ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า